เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม นายเฉินสือจง ผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคติดต่อไต้หวัน บังเอิญหลุดปากระหว่างการแถลงข่าวว่า โรงพยาบาลที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบกลุ่มก้อนหรือคลัสเตอร์ คือโรงพยาบาลเถาหยวนของกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม โรงพยาบาลเถาหยวนพบแพทย์และพยาบาลที่เป็นคู่รักกัน ผลตรวจยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อมาตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ก็ตรวจพบบุคลากรติดเชื้อเพิ่มติดต่อกัน สาม วัน เป็นแพทย์หนึ่งราย และพยาบาลสองราย รวมมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ผลตรวจเชื้อเป็นบวกทั้งสิ้น ห้า ราย ดังนั้นนายเฉินสือจง ผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคติดต่อไต้หวัน จึงประกาศเริ่มบังคับใช้มาตรการหลัก หก ประการในโรงพยาบาลเถาหยวนดังนี้ ประการแรก เจ้าหน้าที่ของศูนย์บัญชาการควบคุมโรคติดต่อ เข้าประจำการในโรงพยาบาล จัดตั้งเป็นสถานีบัญชาการความคืบหน้า ประการที่สอง ปิดห้องพักผู้ป่วยที่ผู้ติดเชื้อแต่ละรายเคยใช้ทำกิจกรรม โดยจัดให้ห้องพักผู้ป่วยเหล่านั้นเป็นห้องสำหรับกักโรคห้องละหนึ่งคน พื้นที่อื่นๆที่ผู้ติดเชื้อเคยทำกิจกรรม ให้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคทั้งหมด ประการที่สาม ทำความสะอาดทั้งชั้นและพื้นที่ที่เกี่ยวข้องให้เป็นพื้นที่ควบคุมอย่างเคร่งครัด ประการที่สี่ จัดผู้เชี่ยวชาญเข้าไปประจำการเพื่อให้คำแนะนำและความช่วยเหลือในการดำเนินมาตรการป้องกันควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล ประการที่ห้า ผู้ป่วยในโรงพยาบาลทั้งหมดสามารถออกได้เท่านั้น ห้ามเข้า ยกเลิกการเยี่ยมผู้ป่วย ส่วนการเฝ้าผู้ป่วยจำกัดเพียงหนึ่งคนเท่านั้น และประการที่หก เน้นย้ำการรณรงค์ให้เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ ปฏิบัติมาตรการเฝ้าระวังอาการสุขภาพด้วยตนเอง หากพบอาการเพียงเล็กน้อยต้องรีบแจ้งให้ทราบโดยทันที นอกจากนี้เพื่อเป็นการควบคุมกรณีการติดเชื้อแบบกลุ่มก้อนภายในโรงพยาบาลเถาหยวน ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคติดต่อจะขยายขอบเขตในการกักโรค โดยยกเลิกเรื่องการให้กักโรคเฉพาะผู้ติดต่อใกล้ชิด เป็นผู้ที่มีการติดต่อกับผู้ติดเชื้อภายในโรงพยาบาลทั้งหมด ต้องเข้าสู่กระบวนการกักโรคในที่พักอาศัย สรุปแล้วมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของโรงพยาบาลที่ต้องเข้าสู่กระบวนการกักโรคภายในที่พักอาศัย สิบสี่ วัน รวม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน และผู้ที่ต้องสังเกตอาการด้วยตนเองที่บ้าน สามถึงเจ็ด วัน รวม สี่สิบหก คน รายงานโดยกัญจยากฤษยาคม ทีมข่าว อาร์ ที ไอ